ถ่ายคลิปไปด้วยเด้อ เพราะว่าเสียดายบรรยากาศ อันนี้ต้นอะไรคุณแม่อ๋อทองอุไร ก็ ทรงเห็นทรงมันไม่เหมือนเพื่อน ว้าวมะม่วงมะม่วงมะม่วงพี่น้อง อู้มะม่วงดกใช่ปะต้นเมื่อกี้นี่ไหม อันนี้ขอเอาออกก่อนได้ไหม เพราะมันบังกล้อง อ่า เห็นตอนนี้ครูแมวจากร้านตรงนั้นเขาไม่เปิดนะคะ เขาหยุดวันจันทร์ ก็เลยมาอีกที่หนึ่งนะคะมา
อยู่สวน สวนสวยกว่า
สวนสวนจะสวยกว่าใช่ไหมร้านเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปเพิ่งจะเปิดนะคะ ได้ประมาณเดือนกว่าครูแมวว่าก็ยัง สถานที่ก็ยังอาจจะยังไม่แน่นต้นไม้อะไร ว้าว ดีด้วยดีด้วยเราได้มาหลายที่นะคะ พี่น้องโอ้ยต้นทางนี่เพิ่นปลูกปาล์มพี่น้อง สวนครูแมวเสียดายตอนนี้มันมางวดนี้บ่ได้ไปเบิ่งดอกมันนั่นเนาะมันสายเดี๋ยวมันจะ จะค่ำเนาะก็เลยไม่ได้ไปดูหรือเขาอยากไปเบิ่งบ่บุปล่อย บ่ได้ถามเขา
ไปช่องตะอูมัน กับก็ได้เบิ่งแล้ว
เออคันจะไปอยากไปช่องตัวโอก็บ่ได้เบิ่งมันจะค่ำ
ครับ
ตอนนี้ได้มาเที่ยวนะคะ มาเห็นหลายๆที่ก็ยังดี ถึงแม้ว่าบ้านเราก็มีต้นไม้นะ มีสวนมีอะไรแต่เราก็ยังอยากดูที่อื่นๆด้วยนะคะ เปิดหูเปิดตาทุกคนว่าล่ะพี่น้อง เบิ่งตั้งแต่อยู่เฮือนเฮาเฮาก็เบิ่งอยู่เป็นประจำก็ดีอยู่แล้วนะคะ มันก็สวยอยู่ แต่ว่าถ้าเราได้มาเห็นที่อื่นๆด้วย มันก็จะมี ความคิด หลายๆอย่าง มีความตื่นตาตื่นใจตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ตื่นตาตื่นใจเลย อ๋อ แมงโก้ แมงโก้คาเฟ่ โอ้ กาแฟอาหารเครื่องดื่มรับจัดเลี้ยงน้ำเด้อพี่น้องเด้อ แมงโก้คาเฟ่สีเหลืองนะคะ สีเหลืองด้วย โอ้โห อ่าแต่ว่าอันนี้เขา ลง YouTube ได้ไหมวะ
ต้องถามเพื่อนเพื่อน
สถานที่
ที่ถ่ายรูปได้อยู่ก็สนิทกันกับเจ้าของร้าน
อ่า เหรอ แต่ดูก่อนว่าเอาลง YouTube ได้ไหม ถ้าลงไม่ได้ก็ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
ได้
ตอนนี้ป้าเปียก็มาที่ร้านแมงโก้นะคะ แมงโก้ เป็นร้านอาหารที่สวยงามมากเลย โอ้โห ดูชั้นข้างบนพี่น้อง เนี่ยขนาดข้างล่างนะคะ ดอกไม้สวย ป้าเปียนี่ก็จะตื่นตาตื่นใจเป็นพิเศษเลยนะคะ เมื่อเจอ เอ่อ ดอกไม้งามเช่นนี้นะคะ มีเสียงน้ำตกน้ำพุด้วยนะคะ โอ้โห สวยจังเลย ขอโทษทีนะคะ นึกว่าเป็น เอ่อ ลุง นึกว่าเป็น ลุงที่มาด้วยกัน ดูสิคะเนี่ย สวยมากเลย ชื่อร้านแมงโก้นะคะ เอฟ ซี ป้ามาเก็บภาพไปฝากนะคะ ว้าว เขาตกแต่งดูสวย สวยหรูมากเลยนะคะ นี่แหละป้าก็อยากจะ มีที่ เอ่อดอกไม้เยอะๆนะคะ ตรงนี้ลงไปได้ไหมเอ่ย คงไม่ได้เนาะ คงจะต้องลงไปข้างล่าง แต่ว่าตอนนี้ขอมาเก็บภาพดูบริบทเขาแต่งสวยจริงๆเลยค่ะ ดูมีเหมือนสะพานข้ามตรงนี้ มีดอกไม้สวยงามจังเลยนะ โอ้โห ป้าเปียกก็จะเก็บภาพ เป็นความทรงจำไว้นะคะ ครูแมวพามาเที่ยวนะคะเนี่ย โอ้ตรงนั้นเหมือนมีซากุระ เอ้ยไม่ใช่ เออใช่ซากุระ แต่ไม่น่าจะเป็นดอกปลอมเนาะ ป้าก็ซูมเข้ามา ที่นี่นะคะ สวยมากเลย สวยมากเลยนะคะเนี่ย เก็บภาพไว้เป็นความทรงจำนะคะ โอ้โห ทำไมป้าเปียกตื่นตาตื่นใจขนาดนี้พี่น้อง ดูสิเนี่ย แต่ป้าชอบถ่ายวิวไม่ชอบถ่ายตัวเองเด้อ ตอนนี้ป้าเปียกไม่อยากจะถ่ายรูปเลย เพราะว่าไม่สวย ถ่ายเอาภาพสวยๆดอกไม้สวยๆดีกว่านะคะ โอ้โห น้ำพุน้ำพุ สวยหรูสวย เย็นสบายจังเลยเนาะนี่ ขอสักคลิปหนึ่งก่อนเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้ก็ทำซุ้ม ไว้ถ่ายรูปที่สวยงามมากเลยนะคะ โอ้โห งามงามงาม เดี๋ยวเราไปข้างในกันนะคะ เก็บภาพข้างนอกแล้ว โอ้โห เนี่ย สวยสวยสวย ตรงนี้ก็เป็นซุ้มหนึ่งเดี๋ยวเราลอดไปฝั่งนู้น มาฝั่งนี้นะคะ เราจะได้เห็น ซุ้มดอกไม้ที่สวยงาม เดี๋ยวเราไปข้างในกันนะคะ โอ้โห ตามทางเดินนี่ก็จัดไว้สวยงามสวยหรูมากเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ป้าเปียกก็จะตื่นตาตื่นใจเป็นพิเศษเมื่อเห็นดอกไม้งามเด้อ จะเป็นดอกไม้ ปลอมหรือว่าดอกไม้จริง ป้าก็สวยหมดแหละ สวยหมดแล้วก็สดชื่นด้วยนะคะ สวยหมดแล้วก็สดชื่นด้วยนะคะ แมงโก้ ร้านแมงโก้คาเฟ่นะคะอำเภอนาจะหลวย หิวแล้วสั่งเลยเพิ่นว่าอู้เสียดายมากเลยเมื่อสักครู่นี้ เอ่อ ไม่ ไม่ได้คิดว่าจะได้มาเที่ยวมาแวะ เราก็เลยทานอาหารมาก่อน เดี๋ยวครั้งต่อไปครั้งหน้า จะ จะไม่กินอะไร จะมากินอาหารที่นี่ ดูสิเนี่ย สวยมากเลยพี่น้อง เดี๋ยว
ปิดชมวิวแล้วบ่
ฮะ
เป็นหอคอยแล้วบ่
ยังขึ้นทางไหนเหรอ
นี่ตรงนี้แหละ
ข้างในหรือข้างนอก
ข้างนอก เป็นข้างนอกนี่